เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องการขัดกระดาษทรายห่วง ที่มันยังไม่แห้งนะครับ เนี่ยที่น้ำยามันยังไม่แห้ง มันจะเวลาเราแต่งแล้วมันจะขึ้นเป็นชั้นเป็น แยกชั้นอย่างนี้เลยนะครับ ตรงที่เป็นรอยน้ำยามันจะเห็นเลย อันนี้ผมนั่นไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับ นี่ให้เราถูไปทางเดียวนะครับ เนี่ยถ้าเราถูงี้เราก็ถูลงนี้ อย่าขยี้อย่างนี้นะครับ อย่าถูขึ้นลงอย่างนี้ ให้ถูทางเดียว นี่นะครับ ถูทางเดียวเงี้ย รอยมันจะไม่ จะไม่ช้ำนะครับ ถูอย่างนี้ ถูลงงี้ ถ้าใครที่เป็นใช้กระดาษทรายก็ พับกระดาษทรายแล้วถูนะครับ สมมุตินี่เป็นกระดาษทรายแล้วก็ถูลงนี้ ถูลงทางเดียวนะครับ เนี่ยถูลงทางเดียว รอยมันจะไม่ช้ำนะครับ ช้ำก็จะช้ำน้อยที่สุดนะครับ ลงทางเดียวนี้ นี่นี้ เสร็จแล้วก็ เอาน้ำยาไล่ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วเอานกเราก็น้ำยาถูได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยช้ำนะครับ เดี๋ยวยกกล้องให้ดูนะครับ นี่ รอยต่อมันก็จะไม่ช้ำนะครับเนี่ย ถ้าน้ำยาไม่แห้งมันจะเห็นรอยแยกชัดเลยนะครับ นี่ ลองไปทำดูนะครับ ขัดทางเดียว